ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายบอกว่ารวมพลังเป็นหนึ่งเดียวผลักดันสงขลาสู่มรดกโลก นายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาในฐานะที่ปรึกษามูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกมอบหมายนายกฤษพิทักษ์คุมพลผู้ช่วยดำเนินงานสส เข้าร่วมประชุมเตรียมรับคณะของยูเนสโกที่จะเดินทางมาดูรายละเอียดเบื้องต้นที่สงขลาในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำเสนอเมืองเก่าสงขลาสู่มรดกโลกโดยมีนางสุรีพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในที่ประชุมนายอาคมยุทธนาผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสืบสกุลศรีสุขผู้อำนวยการภาคีคนรักเมืองสงขลาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยในที่ประชุมมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เตรียมความพร้อมด้านเอกสารและรับการประเมินจากผู้ประเมินเบื้องต้นในการประเมินความพร้อมของเมืองสงขลาว่าเหมาะสมในการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเบื้องต้นหรือไม่ สอง เตรียมคณะ รับผู้ประเมินซึ่งจะมาประเมินทำเอกสารนำเสนอในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ย่านเมืองเก่าสงขลาและเมืองเก่าฝั่งสิงหนคร ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง
เล่าเรื่องเมืองใต้